อัคคีภัยหรือไฟไหม้มันไม่ใช่เรื่องที่ไกลตัวเลยนะครับ มันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมากๆ เพราะจากเหตุการณ์ที่ได้ผ่านมาในประเทศไทยนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าอัคคีภัยหรือไฟไหม้นะครับ ก็คือเป็นเรื่องที่แบบโอ้โห เป็นสิ่งที่คาดไม่ฝัน จะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าจะมีข่าวอยู่มากมายที่เกี่ยวกับบ้านบ้านไฟมงบ้านไฟไหม้หรือคอนโดไฟไหม้ก็ตาม เพราะแบบนี้นะครับผมจะมาทำการทดสอบครับ ระหว่างไม้ระแนง WPC และไม้จริงนะครับ สองตัวนี้ตัวไหนเป็นตัวที่นำชนวนไฟได้มากกว่ากันครับ ไปดูกันครับ นี่นะครับผมก็มาอยู่ตรงที่สถานที่ที่จะมาทำการทดสอบนะครับ ก็คืออุปกรณ์ที่มีก็คือไฟแช็กนะครับ อย่างที่สองคือไม้จริงนะครับ และอย่างสุดท้ายก็คือไม้ระแนง WPC กันนะครับเดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันว่าตัวไหนเป็นตัวที่เป็นชนวนนำความร้อนนะครับ ชนวนไฟมามาดูกัน อย่างแรกนะครับ ผมจะ เอาไฟมาจุดที่เอ่อไม้จริงก่อนนะครับอ่า ถ้าตัวไหนที่เป็นชนวนกันไฟเราจะเห็นได้ชัดเลยนะครับ ว่ามันจะมอดหรือไม่อ่ะเดี๋ยวเรามาทดสอบกันครับ โหจะเห็นได้ชัดนะครับ เพียงแค่ผมเอาไฟแช็กเนี่ยมาลนเฉยๆก็จะเห็นถึงความเมาแล้วก็ควันดำและการติดและการลามไฟนะครับ อ่า ก็จะเห็นได้ชัดนะครับ ว่าไม้จริงจะเป็นตัวที่เป็นชนวนและเป็นตัวลามไฟ ได้มากเลยนะครับ อ่า ต่อไปนะครับ ผมจะมาแบบว่าเผาด้านข้างนะครับ แล้วก็ทุกคนลองมาจับเวลาไปด้วยกันนะครับ ว่าทุกคนได้กี่วิกันนะครับ ว่า ตัวไหนที่เป็นตัวที่แบบชนวนนำความร้อนนะครับ มา มาเริ่มกัน จะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่านี่ เป็นรอยบุกนะครับ โอ้ เมื่อกี้แบบว่าไฟลามร้อนร้อนมากเลยนะครับ นี่ครับก็จะเห็นได้ชัดนะครับว่า ตัวตัวไม้จริงนะครับ เป็นตัวที่เป็นชนวนความร้อนนะครับ ที่นำความร้อนอ่ะก็จะเห็นได้ชัดเลยอ่ะโอเคครับเออวัสดุต่อไปนะครับ เราจะมาทำการทดสอบไม้ระแนง WPC กันนะครับ ว่ามันจะเป็นตัว ชนวนนำความร้อนเหมือนไม้จริงหรือเปล่าอ่ะเพราะเมื่อกี้เราก็ดูการทดสอบของไม้จริงแล้วว่ามันลามไฟละอ่ะเดี๋ยวเรามาดูอันนี้กันนะครับ ว่ามันลามไฟจริงหรือเปล่า อันนี้ผมจะรั่วเลยนะครับ อ่ะก็จะเห็นได้ชัดนะครับว่าเมื่อกี้ก็คือแบบว่า ขนาดเอาจ่ออ่ะ จะไม่เกิดรอยดำหรืออะไรเลยนะครับหรือว่ามันก็จะไม่ขึ้นว่าเป็นรอยเขม่าเหมือนกับไม้จริงนะครับเมื่อกี้อ่ะแค่เออแค่เอาไฟอ่ะไปลนกับตรงเนี้ยก็จะเห็นถึงเขม่าหรือควันดำอ่ะเต็มเลยนะครับแต่ว่า ไม้ระแนง WPC ของเราก็คือไม่เกิดชนวนความร้อนเลยนะครับ โอเคนะครับอย่างต่อไปนะครับผมก็จะเอาไม้ระแนง W ไม้ระแนงเทียม WPC นี่แหละครับ มาแล้วก็ไม้จริงนะครับ มาเผาพร้อมกันเลยอ่ะทุกคนจะได้เห็นถึงความแตกต่างว่าอันไหนตัวไหนนำไฟได้มากกว่ากัน เดี๋ยวผมจะเอากระดาษทิชชู่นะครับประกบ นี่แต่ละตัว อ่ะ
กระดาษทิชชู่แล้วก็วางง่ายกว่า
เอาแผ่นเดียวไหมพี่นิว
แผ่นเดียว
ได้เอาไหมหนึ่งอ่ะต่อไปนะครับผมก็จะเอาไม้ระแนงเทียม WPC แล้วก็ไม้จริงนะครับมาทำการทดสอบพร้อมๆกันเลยมาเริ่มได้ ก่อนอื่นผมจะเอากระดาษทิชชู่นะครับ มาทำการนี้ก่อน วางก่อน อย่างละแผ่น มาดูกันครับว่าตัวไหนจะเผาไหม้ได้มากกว่ากัน โอเคนะครับทุกคนก็จะเห็นถึงการเผาไหม้นะครับก็คือตัวไม้เทียม WPC แทบจะไม่เป็นรอยเลยนะครับ แต่ ตัวของไม้จริงนะครับ ก็จะเห็น ก็จะเห็นได้ชัดชัดนะครับ ว่ามันจะมีคราบเหลืองๆตรงนี้เห็นไหม อ่ะเดี๋ยว
ไม่
เดี๋ยวผมเคลียร์ให้ดู ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะ นี่ครับ อันนี้ค่ะผมจุดแป๊บเดียวนะครับก็จะเห็นได้ชัดเลยว่านี่ เริ่มเป็นควันเหลืองๆเนี่ยเป็นคราบเหลืองๆเริ่มเป็นเขม่าแล้วแต่ว่า ไม้ระแนงเทียม WPC ของเราแทบจะไม่เป็นแบบว่าเป็นรอยอะไรเลยครับอ่า นี่ครับ อ่า ต่างกันได้ชัดเลยนะครับอ่าจะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่า ไม้ตัวไหน เป็นฉนวนกันไฟได้มากกว่ากันนะครับอ่า เท่านี้นะครับก็จะเป็นอะไรที่ทำให้ ลูกค้าและท่านผู้ชมนะครับแบบว่าเป็นตัวเลือกที่ตัดสินใจได้มากขึ้นนะครับ ก็จะเห็นได้ชัดเลยนะครับ ว่าข้อดีของไม้ระแนงเทียม WPC นะครับก็จะมีคุณสมบัติก็คือ ไม่เป็นตัวนำฉนวนไฟนะครับ แล้วก็ทนทานต่อความร้อน แล้วก็ต่อรอยขีดข่วน แล้วก็กันความชื้นได้นะครับ ก็ดูจากผลการทดลองก็จะเห็นได้ชัดนะครับ ว่าตัวไม้ระแนงเทียม WPC เนี่ยจะไม่ค่อยนำความร้อนเวลาเกิดไฟไหม้อะไรก็ตามนะครับ และลูกค้าท่านใดนะครับ ที่ซื้อเจ้าไม้ระแนงเทียม WPC ไปเนี่ยก็หมดเรื่องความกังวลได้เลยนะครับ ว่ามันจะเป็นตัวนำความร้อนหรือฉนวนการเออฉนวนความร้อนนะครับอ่าเพราะว่าการเผาไหม้อ่ะจะช้ากว่าเจ้าไม้จริงนั่นเองครับ อืม โอเคครับ และถ้าหากลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจไม้ระแนงเทียม WPC นะครับ ก็สามารถติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์ Tilethailand หรือโทรมาตามเบอร์ description ข้างล่างเลยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ผมจะเอาไม้ระแนงไม้เทียมเนี่ยจะไปทำการทดลองอะไรต่อ ก็สามารถดูในคลิปต่อไปได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย